การ save ลายจากข้างนอกนะคะ เข้ามาไว้ที่ตัวเครื่อง หรือว่าเป็นลายอื่นๆที่เราจะปักนอกเหนือจากตัวเครื่องนะคะ save ลายลงแฟลชไดรฟ์นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเสียบที่ตัวเครื่องค่ะ จะมีช่องสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์ด้านข้างนะคะ หลังจากเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะคะ มาที่ตัวหน้าจอเป็นรูปกระเป๋าค่ะ แล้วก็มาที่รูปแฟลชไดรฟ์ค่ะ แล้วก็นี่คือลายทั้งหมดนะคะที่เรา จากแฟลชไดรฟ์มาที่ตัวเครื่องนะคะ ต้องการจะเย็บลายไหนปักลายไหนก็แตะไปที่ลายนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็กดเซตเข้ามานะคะ ขึ้นมาโชว์ที่ตัวหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็กด ที่จะเลือกสั่งปักเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นหน้าพร้อมที่จะปักแล้วก็จะมีสีด้ายแต่ละทั้งหมดเนี่ยโชว์ขึ้นมาให้เลยนะคะ และถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ save นะคะ ลายเนี้ยเก็บเอาไว้ที่ตัวเครื่องนะคะ มาที่รูปกระเป๋านะคะ แล้วก็มาที่รูปจักรค่ะนะคะ ช่วงนี้กำลังโหลดที่จะ save เก็บเข้าตัวเครื่องนะคะ เราสามารถจะเก็บลายนะคะที่เราปักบ่อยๆเนี่ยที่ตัวเครื่องได้เลย และก็มาลองเช็คดูนะคะที่ตัวเครื่องอีกรอบหนึ่งค่ะ เข้ามาที่รูปกระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ มาที่รูปจักรค่ะ แล้วก็นะคะ ลายก็จะโชว์ขึ้นมาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วค่ะ แล้วก็จะใช้ช่วงไหนเวลาไหนแล้วก็สามารถที่จะดึงออกมาใช้งานได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ